ธันวาคม คิด ค้นพบกับ MySci กายภาพของการเอาชีวิตรอด เริ่มต้นจากการรู้จุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ของร่างกายมนุษย์ เรียนรู้เทคนิคการป้องกันตัวกับผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ ในเกมสู้คู่วิทยาศาสตร์ ตอนศิลปะการป้องกันตัว ท่องอวกาศ สัมผัสแสงแห่งเอกภพ ไขความลับจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และแสงให้ประโยชน์อะไรกับมนุษย์ ติดตามในจักรวาลมหัศจรรย์ เทคโนโลยีของมนุษย์ทำให้เกิดการปฏิวัติของอายุอย่างมาก วิทยาศาสตร์ช่วยให้มีชีวิตนานขึ้นได้อย่างไร ชีวิตอมตะจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ หาคำตอบในไขปริศนาชีวิตอมตะ พบกับเรื่องราวชีวิตตัวอ่อนของสัตว์4ชนิดที่แตกต่างกัน พวกมันต้องพบเจอกับอุปสรรคและต้องปรับตัว นับตั้งแต่ปฏิสนธิจนถือกำเนิดขึ้น ในเจาะลึกชีวิตสัตว์ในครรภ์ ในร่างกายของเราเต็มไปด้วยจุลินทรีย์กว่า 100 ล้านล้านเซลล์ นอกจากพวกมันจะส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน มันยังส่งผลร้ายหากร่างกายเสียสมดุล ทำความรู้จักพวกมันให้มากขึ้น ในสัตว์ประหลาดในร่างกาย ตลอดเดือนธันวาคมทางช่อง MySci Good TV โทร 020263399